ดีกับน้องนะครับวันนี้ก็พวกเรา ชาวสปปเพชรบูรณ์เขตสาม นอกจากยินดีแล้วอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเสียดายคนมีความรู้ความสามารถแต่ว่าเราไม่ติดตามว่าเราจะเจริญก้าวหน้าอย่างไรต่อไปนะครับก็ ในโอกาสที่จะไปบรรจุเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับขอเอาคุณพระศรีรัตนตรัยเอาบารมีของหลวงพ่อบึงสามพันนะครับและสิ่งที่เราเคารพนับถือพระภูมิเจ้าที่ต่างๆที่อยู่ที่สปปเพชรบูรณ์เขตสามจงดลบันดาลให้
น้องฟิวเวลาไปด้วยกันนะคะที่ออกออกพื้นที่นะคะน้องฟิวก็จะเป็นคนที่จะเข้าไปคุยกับเด็กๆนะคะจะเข้าไปศึกษาเป็นเคสนะคะก็จะเข้าไป ให้กำลังใจนะคะกับลูกๆนักเรียนนะคะแล้วก็เวลากลับมาน้องฟิวก็จะรายงานซึ่งในการเขียนรายงานนั้นน้องจะทำได้ดีมากนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่าหน้าสองหน้านะคะของเรือนบุญเพ็ญท่านรองอิทธินันท์
เดินทางเท่าไหร่นะคะก็เลยมอบ ของรางวัลให้เป็น gift voucher เหรอคะท่าน
สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณ
สิ่งที่มีศักยภาพนะคะสิ่งที่ดีนะคะ เสียดาย
เจ้าเจ้าน้อยมาเจ้าน้อยมาเจ้า ครับเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามนะครับท่านรองปัทมาพุทธแสนครับผอกลุ่มแล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากร ทุกท่านนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับครอบครัวของน้องน้องปิวนะครับซึ่งเป็น ครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากครับเมื่อเช้าเดินผ่านที่ห้องคุณแม่นะครับได้ได้มารับถึงที่นี่ได้พบความน่ารักของลูกนะครับจริงๆแล้วนะครับพี่อ้ำเพิ่งรู้จักน้องปิวได้ประมาณ ที่เราพูดว่าสามสี่เดือนนะครับแต่สามสี่เดือนนี้ทำให้เรามีความผูกพันรู้จักมาสามสี่ปี นะครับเพราะเพราะเด็กที่ผ่านนักจิตมาเนี่ยผ่านจากการอบรมนักจิตมาเนี่ยครับเขาทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่างเป็นเป็นบล็อกของนักจิตเขาครับเขาเป็นคนเก่งจริงๆแล้วน้องน้องฟิวเป็นคนเก่งนะเราเราชื่นชมมากนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขออนุญาตอำนวยอวยพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องฟิวแล้วก็ครอบครัวเคารพนับถือนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลวงพ่อบุญสามพันของเรา
นะคะ แล้วก็พี่ๆทีมสพปเพชรบูรณ์เขตสามทุกท่านนะคะ หนูนะคะน้องฟิวนะคะที่ทุกคนเรียก <laughs> ชื่อเล่นนะคะชื่อจริงนางสาวสุบุไทยสุพรนะคะก็ตั้งแต่ จำได้ ครั้งแรกที่ได้มาที่นี่นะคะคนแรกที่หนูได้คุยด้วยก็คือพี่ปุ๊นะคะ พี่ปุ๊ฝ่ายบุคคลนะคะเป็นคนแรกที่หนูได้คุยด้วยตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เพราะว่า
นะเป็นคนตั้งใจทำงานนะเคยได้มีโอกาสไป ลงพื้นที่กับน้องฟิวแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ไป ปฏิบัติหน้าที่